ครับ สวัสดีครับผมจ๊อบนะครับ หรือทุกคนที่เรียกว่าจ๊อบซังนะครับผมเป็นชีให้นินหรือผู้จัดการวงครับผม BNK48 ครับครับผม ใช่ครับ หน้าที่ของผมคือแนะนำเรื่องเกี่ยวกับอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นภายในปีนี้ แล้วก็wrap up ของเก่า แล้วก็บอกว่าของใหม่มีอะไรบ้างครับผม สำหรับผมนะมีหลายเรื่องเหมือนกัน เอาเรื่องเด่นๆที่สุดเลย น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Sport Day ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าจะสร้างความสนุกให้กับทั้งแฟนคลับแล้วก็member เองด้วยครับ มีการคุยกันในหลายคอนเซปต์แต่ก็ยังไม่ได้ตกผลึกกันชัดเจน 100%นะฮะ แต่ก็อย่างน้อยๆ มันต้องมีความสนุกแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะแน่นอนครับผม มีครับมีส่วนตัวของผมเนี่ย เรามีการพูดคุยกับน้องอยู่นะครับ แต่แน่นอนผมไม่ได้นักจิตแพทย์ ดังนั้น พอมองเห็นปัญหาแล้วที่มันจะเกิดขึ้น เราก็เลยติดต่อทางโรงพยาบาลได้มีการคุยกัน ในการรักษานะครับ แต่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็มีการคุยกันอยู่แล้ว แล้วก็มีการร่วมมือกับทางแพทย์ให้เข้ามาพูดคุยกับน้องทุกอาทิตย์นะครับ จะสลับกันไปมากกว่า แล้วระหว่างเด็กคนไหนที่มีเคสที่มีความเป็นไปได้ที่จะ มีภาวะทางจิตอ่อนแอ ก็ เราก็จะเข้าไปเขาเรียกว่าอะไร เข้าไปให้การรักษาในแบบของที่มีแบบแผนนะครับผม ใช่ใช่ครับ มันมีทั้งจริงๆคำแนะนำเนี่ยผมพูดคำแนะนำกันมาหลาย ๆ ครั้งแล้ว แต่จริง ๆ แล้วผมว่ามันเป็นแนะนำในภาพรวมมากกว่า มันคงไม่ได้ลงลึกซึ้งถึงขนาดวิธีการแก้ไขหรือรักษา มันเป็นการป้องกันในระดับหนึ่ง แต่มันยังไม่ได้แก้ไข ในจุดที่มันเป็นต้นเหตุ ผมว่าทางนักจิตวิทยาน่าจะเป็น มีบทบาทหนึ่งที่ช่วยทำให้น้องเขาดีขึ้นนะครับผม ก็เลยไปปรึกษาทางจิตแพทย์ครับ ผมมองข้ามความช็อปก่อน ผม มองถึงพลังที่แฟนคลับให้กับน้องทุกคน เพราะว่าถึงแม้ว่าน้องที่ไม่ติดอันดับก็ตาม ก็มีคะแนนที่ให้เขาด้วยเหมือนกัน ดังนั้นมันเป็นพลังที่มันมีคุณค่ากับเขาเองในการที่จะพัฒนาตัวเพิ่มเติมขึ้นไป ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง อย่างน้อยเขารู้ว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งแน่นอนที่เป็นกำลังใจให้กับตัวเขา ส่วนผลเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับ กำลังในแต่ละแบบแตกต่างกันไป แต่ผมเชื่อแน่นอนว่า หลาย ๆ ส่วนที่กลับเข้ามาเนี่ย เมื่อมาถึงตัวของตัวน้องเอง มันจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่เขาจะได้เรียนรู้ ในมุมกว้างมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเองก็ตาม การรับมือกับ หลาย ๆ อย่างที่เข้ามาในช่วงเวลาเดียวกัน ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่จะให้กับน้องนะครับ ผมมองว่ามันเป็นโอกาสแล้วกันนะครับ ครับผม มีครับผม เพียงแต่เรามีการพูดคุยกับสถานที่หลาย ๆ สถานที่ เพียงแต่เรายังไม่ได้อะไรที่ยังไม่มีความชัดเจน เกินกว่า 60% หรือ 70% เราจะไม่อยากพูดในที่นี้ มันมีอีกเรื่องหลายเรื่องที่ทุกคนอยากจะถามถึงไม่ว่าจะเป็นจะมีบัตรพิเศษออกมาอีกหรือเปล่า จะมีสถานที่มาหรือเปล่าเมื่อกี้พอหลังจากที่จบ <laughs> ก็มีแฟนคลับเข้ามาถามเรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดพวกนี้เหมือนกัน แต่ผมก็ให้คำตอบไปว่า ถ้ามันมีอะไรที่มันไม่แน่นอน ผมก็ยังไม่อยากที่จะพูด ออกมาออกหน้าให้ทุกคน คาดหวังกันไปครับผม โอ้โหดีใจ คือผมไม่ได้คาดหวังว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าบางกลุ่มเนี่ยมาจากต่างจังหวัดเลย แล้วมาเพื่อมาฟังเรานี่แหละครับ ครอบครัวไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเขาถ้าเราอยากจะมาพูดหรือจะมาอธิบายอะไรให้เขาฟัง เขาพร้อมที่จะมา มันเป็นความอบอุ่นอีกแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นมา ผมดีใจที่ยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของ BNK แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนก็รู้สึกเดียวกัน ขอบคุณมากครับ อย่างแรกความผูกพันครับ ความผูกพันที่ เราต้องอยู่ในกรอบ ในบทบาทที่เราได้รับ ความผูกพันในที่นี้เป็นทุกอย่างครับ เป็นทั้งพี่ชาย เป็นทั้งบางน้องๆ บางคนจะเรียกว่าพ่อเลย บางคนเรียกพี่ บางคนเรียกพ่อ บางคนเรียก ผู้จัดการวง เรียก คือเป็นหลายๆสถานะที่ผมคิดว่า ไม่ว่ายังไงก็ตาม ความจริงใจที่ผมให้มีน้องๆเนี่ยมันเต็มที่อยู่แล้ว แต่มันยังอยู่ในบทบาทที่แตกต่างไปละกัน ครับผมดีใจที่น้องได้เปิดโอกาสตัวเองนะครับ ได้มีโอกาสหลายๆอย่าง ผมเชื่อว่าเมื่อมีโอกาสขออย่างเดียว ขอให้น้องทำให้เต็มที่ เมื่อรับโอกาสออกมาแล้วเนี่ย ได้รับโอกาสมาแล้วเนี่ย แล้วคุณทำให้เต็มที่ สิ่งที่คุณได้มันได้กับตัว คุณเองเท่านั้นเอง ได้กับตัวน้องๆเอง ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นโอกาสดีที่เขาได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ